โอเคเรามาพูดถึงปืนที่ใช้ในคลิปนี้กันกว่าเลยครับเราเปิดมาที่ปืนแรกเลยครับ KST 76 Custom 72นะครับผมใช้แบบนี้เลยนะจูนแค่กระสุนกับปลายกระบอกปืนนะครับใส่ตามนี้เลย IGK 3 0เป็น Barrel สี่หกสี่หกบมิลลิเมตรนะครับส่วน เก็บเสียงจะใช้เป็นโฟล่าไฟเอสมัสเซลแล้วก็กริฟจะเป็นแอสเสียงลิเปอร์ห้านะครับแล้วก็กระสุดไฮบลูสตีฟลอเนียนวินิโปลอยู่แล้วสะพกมองง่ายนะฮะอืมส่วนเปิร์ก็จะใช้เป็นดับเปิรดับเบิรไทม์สตรองอาร์มแล้วก็ไฮแอ์เลอร์ ตัวที่กระบอกดึกเลยนะครับก็คือที่เขาพิ่มปรับกันช็อตน,นะครับอกนี้นะ MCPR สามร้อยนะครับผมใช้เป็น New South New South แก้วศูนย์เป็น s u p ร r แล้วก็ใส่ท้ายเป็น Chronen LW 88ดแปด Stock นะครับแล้วก็ Chronen Chita Grip แล้วก็ใส่เป็นอัน w, stock นี้ครับ Chronen Ch Smooth Bow ทำให้มันยิงไฟเบรดได้ดีขึ้นแล้วก็แกนเป็นกระสุน F4 ไม่โจนโจนกระสุน Apple 4อย่างเดียวครับใช่โจนกระสุน Apple 4อย่างเดียวปรับขึ้นบนสุดล่างกันนี่แหละแล้วก็สกัดคิดนะคลิปช่วงนี้ข้อสงการก็จะมีคลิปแบบนี้น้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนกๆก็ <laughs> หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ปรับใหม่ศีรษะไปยังไงไปดูครับ มุมตรงนี años, ้จริงก็ไปคิดพอโซนตัวซีซ <character> ั่นส์สามเวทการนะครับเราเล่นมาวันช้อปของการนะฮะลองแอบเล่นไปในช็อตสักแก Omdat er een toffe is AC incarcerated T butcher the supergoals Rakken Wat een car Tak. Sta je proud? Ja als ik leen, mee, de, van de, van Het een Ride. Friendly UAV on station. You're yeah, fired. Enemy UAV active. Friendly airstrike in the AO. สุดประชารั THANKS ตัวว,ว่าไปเด้เฮ้ We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink station and secure their intel before they go offline. We're reading the order. Okay. Type. I'm like, what? Your squad mates is redeploying. Well done. What the hell? เราไปคลิปรีวิวเอเเลยเอเคของดีจี 没多少钱。 Move to the safe zone <laughs> oh, what the hell? Hostile dropping into the area. Watch the skies. No more second chances. Supply cranes on the top. Advise you load up now. กกตัวเอเคหน้ากากหมดไปได้เดินทอนครับ Dude, that easy nap oh.